สวัสดีครับ คลิปนี้คลิปที่ 2 นะครับ ก็ยังอยู่ที่วัดศรีบุญเรืองบ้านแพทย์นะครับตำบลเชียงบานอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา วันนี้มีงานขาวดำนะครับ คุณแม่ มานะครับ มองคำ หรือแม่ แสง นะครับ ก็ วันนี้จะเป็นการสวดอภิธรรมนะครับวันนี้ วันแรกนะครับ แล้วก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ เนื่องจากว่า ประเพณีทางเหนือนะครับจะไม่ส่งสการ ในวันขึ้น9ค่ำนะครับ และวันอังคารนะครับ ก็เลยจำเป็นต้อง เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเป็นวันพุธก็จะนานเกินไปนะครับ ลูกหลานไม่สะดวกในการที่จะ บำเพ็ญกุศล นานถึง 5 วันนะครับ ติดภารกิจการงานกัน ก็อันนี้จะเป็นเรือน้อยนะครับที่ขึ้นกัน เมื่อตอนเย็นนะครับ ก็ มากันค่อนข้างเยอะนะครับ
กำเนิดในสงสารบ่สุขสำราญมันเที่ยง
ก็อายุ 82 ปีนะครับ ชาตะ 2484 นะครับ
การไผบ่อาจหมายได้ยังปีเดือนวันยามตาย เรามีแต่องค์ผู้มีนายสัมมาสัมพุทธเจ้า เหตุนี้ผู้มีปัญญาจงพิจารณาหื้อดีหื้อฮู้แจ้งที่เป็นแก่นสารคือสาระเข้าของจ่ายไปตาน เพื่อตัดมาเทศคุณธรรมกำมีอันจะได้เป็นที่อุปถัมภ์เป็นป่าเคยยังคือเขาหอ
คืนสุดท้ายนะครับ ทางภาคเหนือจะนิยมอ่านธรรมเทศนากันนะครับ
อย่าโลภเอานำมาจกใจอย่าฆ่าสัตว์
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มลูกหลานนะครับ ญาติพี่น้อง
ตกแต่งดีงามตามมีตามใจที่กองทำนั่นเถิด
ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ